คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ถ้าหากว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนเด้อ สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับอาหมวยพาบวกอีกแล้วเด้อ วันนี้นะคะอาหมวยมีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาเล่นไปพร้อมๆกัน ไปดูกันเลยเด้อ เกมที่อาหมวยจะมาแนะนำนะคะ เป็นเกมจากค่าย พี จี Slot นั่นเอง ชื่อเกมว่า Queen of Bounty นะคะ หรือว่าราชินีแห่งความมั่งคั่งเนาะ อันดับแรกในการเข้าเกมมาแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปดูอัตราในการจ่ายเงินรางวัลก่อนเด้อ ว่าแต่ละสัญลักษณ์นะคะ มีรางวัลจ่ายเท่าไหร่จ้าอาหมวยขอเลือกเบ็ดที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มกันเลยจ้า รอบนี้ห้าสิบบาทจ้า ภายในเกมนะคะจะเป็นเกมสล็อตที่มีสัญลักษณ์ที่เหมือนกันนะคะ สามสัญลักษณ์ขึ้นไป ก็จะแตกเป็นเงินรางวัลให้กับเรานะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆหล่นลงมาแทนที่เพื่อแตกเพิ่มให้กับเราอีกเด้ออ้าว scatter เข้าแล้วจ้า สาม scatter นะคะ ได้โบนัสการหมุนฟรีให้ท่านเลือกเลยนะคะ ว่าจะเลือกในการหมุนฟรีเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีการหมุนฟรีแบบ ห้า การหมุนฟรี สิบ การหมุนฟรี แล้วก็ ยี่สิบ การหมุนฟรีนะคะอาหมวยขอเลือกที่ ยี่สิบ การหมุนฟรีเด้อ โอ้โห หมุนฟรีรอบเดียวก็แตกรัวๆเลยนะคะ Total Win ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะสัญลักษณ์ Y เข้าสองตัวค่ะ ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเด้อวินรัวๆค่ะ รอบนี้ได้ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ Y เข้ารัวๆเลยเด้อ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้อาหมวยจะทำกำไรกลับไปเท่าไหร่ค่ะ โอ้โห แตกรอบนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทจ้า วินรัวๆเลยเด้อ โอ้โห เหลือการหมุนฟรีอีกเยอะนะคะจะมีสัญลักษณ์ตัวคูณด้านบนนะคะ ถ้าแตกหนึ่งครั้งก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแตกขึ้นมาเรื่อยๆก็จะคูณ ก็จะทำการเพิ่มตัวคูณนะคะ ในเงินรางวัลที่แตกแต่ละรอบเด้อเอาค่ะ หมุนรอบสุดท้ายก็ยังแตกอยู่นะคะ โอ้โห รัวๆเลย Total Win ในรอบนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ กำไรกลับบ้านเน้นๆเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้อาหมวยก็ขอตัวลาไปก่อน และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้อาหมวยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาหมวยพาบวก หรือสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอตสล็อตแปดแปด ดอท คอม ถ้าหากว่าท่านใดสนใจสมัครสมาชิกนะคะ รับเครดิตฟรีเข้าไปเล่นกันเลยจ้า สามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป เย้ๆ